พี่เม้ง MG เอาจริง เปิดตัว MG สี่ EV เตรียมบุกไทยปลายปีนี้ หวังครองตำแหน่งผู้นำ EV โปรดกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact จับตามองให้ดี MG เตรียมบุกตลาดโลกด้วยรถไฟฟ้า Global Model คันใหม่ตีตลาดรถ EV บอกเลยว่ารอบนี้ตลาดต้องลุกเป็นไฟ ชาวไทยเจอกันแน่นอน วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปเจาะลึกข้อมูลกันแบบจัดหนักจัดเต็ม พร้อมรีวิวจากนอกแบบครบสูตรตามสไตล์ที่สุด ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ รถรุ่นนี้มีชื่อว่า MG สี่ หรือใช้ชื่อว่า MG Mulan ในตลาดจีน เป็นรถไฟฟ้าแฮชแบ็กห้าประตูคันแรก ที่สร้างบนพื้นฐานใหม่ของ MG อย่างแพลตฟอร์ม Nebula หรือที่เรียกว่า Modular Scalable Platform แถมทางค่ายยัง plan ที่จะใช้แพลตฟอร์มนี้เป็นพื้นฐานรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ ที่กำลังจะเปิดตัวตามมาอีกด้วย MG สี่ มีมิติตัวรถยาว สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก สูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่ มีระยะฐานล้อยาวถึง สองพันเจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม ดูรวมๆแล้วเจ้ารถคันนี้มีขนาดใหญ่กว่า Ora Good Cat อยู่พอตัว โดย MG สี่ จะยาวกว่า ห้าสิบสอง มิลลิเมตร กว้างกว่า สิบเอ็ด มิลลิเมตร มีระยะฐานล้อยาวกว่าถึง ห้าสิบห้า มิลลิเมตร แต่จะเตี้ยกว่า เก้าสิบสอง มิลลิเมตร และมีน้ำหนักมากกว่าน้องแมวถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมเลยทีเดียว ดีไซน์ภายนอกตัวรถจะใช้เส้นสายที่คมชัด เพื่อเพิ่มลุคสปอร์ตปราดเปรียว บริเวณกระจังหน้าเป็นแบบจมูกฉลามพร้อมชุดไฟหน้า แอล อี ดี ทรงเรียว มีไฟ Daytime Running Light ส่วนไฟท้ายจะเป็นรูปตัว Y ที่คาดด้วยไฟ แอล อี ดี บาร์ยาวฝั่งซ้ายจรดขวาเทียบชั้นรถซุปเปอร์คาร์ พร้อมสปอยเลอร์แบบลอยตัวมีรูปทรงตัว U แยกซ้ายขวา ตรงกลางเว้นช่องไว้ให้ลมไหลผ่านได้ดีเพื่อ Aerodynamic ที่ดีขึ้นอีกด้วย ส่วนดีไซน์ภายในห้องโดยสารจะเน้นความเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความโมเดิร์น แถมยังสามารถเลือกสีภายในได้ไม่ว่าจะเป็นดำล้วน ทูโทนขาวดำ หรือทูโทนขาวแดง มาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดดิจิตอลและจอกลาง infotainment แบบลอยตัว บริเวณคอนโซลกลางมาในแนวประหยัดเปิดโล่งเพื่อให้มีพื้นที่ตรงกลางไว้เก็บของได้มากขึ้น มีแค่เกียร์ไฟฟ้าแบบปุ่มหมุน และที่ชาร์จมือถือไร้สาย ตบท้ายด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสองก้าน ด้านขุมพลังจะมีให้เลือกทั้งแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวและมอเตอร์คู่ ซึ่งในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวจะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อหลังให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงสองร้อยเอ็ด แรงม้า ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ให้กำลังสูงสุดสะใจถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิดมหาศาลถึง หกร้อย นิวตันเมตร MG สี่ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายใน สามจุดแปด ถึง แปด วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลสุด สามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นย่อย เร็วแรงแบบนี้ ขอแอบกระซิบนิดหนึ่งว่าตัวมอเตอร์ของ MG สี่ มาจาก ยู เอ อี เอส ที่เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง Zoomlion และ Bosch บริษัทระดับโลกเลยนะ ส่วนแบตเตอรี่จะผลิตจากบริษัทนิงเจ๋อ Econ Power System ที่มีบริษัท เอส เอ ไอ ซี บริษัทแม่ของ MG ถือหุ้นอยู่กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่จะเป็นแบบ Ternary เอ็น เอ็ม ซี ขนาด ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่ กิโลวัตต์อาว พร้อมเทคโนโลยีแบบ One Pack หรือ Rubik's Cube ที่มีความหนาเพียงแค่ สิบเอ็ด เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าบางมากๆ เมื่อเทียบกับค่ายอื่น แถมยังออกแบบมารองรับการถอดสลับแบตได้ง่ายอีกด้วย เอ๊ะ ฮะหรือว่าคันนี้ทาง MG เตรียมเปิดตัวสถานีสลับแบตให้ลูกค้ากันแน่นะ ตัวรถมีการออกแบบให้กระจายน้ำหนักไปที่ด้านหน้าและหลัง ห้าสิบ ห้าสิบ เท่าๆกัน เมื่อรวมกับช่วงล่างหลังแบบ ไฟว์ Link แล้ว ทาง MG เคลมไปว่าจะเกาะถนนได้เหมือนตุ๊กแกกันเลยทีเดียว ตัวรถจะมีรัศมีวงเลี้ยวเพียง ห้าจุดสาม เมตรเท่านั้น ด้านระบบความปลอดภัยณวันที่เราทำคลิปนี้ ทางค่ายยังไม่ได้ประกาศรายละเอียดออกมา แต่เป็น MG ทั้งทีก็คงหนีไม่พ้นระบบคู่บุญประจำค่าย อย่าง iSmart Hello MG สุดอัจฉริยะกันแน่ๆ ส่วนเรื่องความแข็งแรงของตัวรถบอกเลยว่ารอบนี้จัดเต็มแบบไม่กัก เพราะทาง MG ใช้เทคโนโลยี ซี ที พี Cell to Pack ที่ทำให้ตัวแบตเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างรถยนต์ โดยรวมพื้นฐานตัวถังและฝาครอบแบตด้านบนเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง สามารถป้องกันการชนจากทางด้านหน้าและด้านข้างได้ดียิ่งขึ้น แถมยังช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของตัวรถได้ดีอีกด้วย ก็จะไปชมรีวิวจัดเต็มจากต่างประเทศ ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ไหนๆ MG ก็เป็นรถสัญชาติจีนทั้งที รอบนี้เราเลยพาทุกคนโล้สำเภาไปดูรีวิวที่เมืองจีนกันดีกว่า โดยสื่อยานยนต์ชื่อดังอย่าง Autohome ได้ทดสอบเจ้า MG4 เป็นคนแรกๆของโลก ซึ่งพวกเขาให้ความเห็นว่าภายนอกตัวรถมีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวแปลกใหม่ แถมยังอินเทรนด์สุดๆ โดยมีจุดเด่นอยู่ที่ไฟท้ายรูปตัว Y ที่มีโลโก้ฝังอยู่ตรงกลาง สปอยเลอร์หลังคาแบบลอยตัวให้ความรู้สึกที่เหล่ท่ออันหล่อเท่ไม่ซ้ำใคร พอขยับเข้ามาดูภายในก็สัมผัสได้ถึงความเรียบง่ายสไตล์มินิมอลแต่แฝงไปด้วยความล้ำสมัย โดยแผงคอนโซลด้านหน้าถูกออกแบบให้มีปุ่มน้อยเรียบง่ายไม่เกะกะ เหมือนแอบลดต้นทุน ส่วนตัวจอมาตรวัดเป็นแบบ full digital ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส พร้อมจอกลาง Infotainment แบบลอยตัว ซึ่งทั้งสองจอก็มีความคมชัด อ่านง่าย แถม User Interface ก็เข้าใจง่ายไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวนาน ระบบสัมผัสจอกลางถือว่าทำงานได้ค่อนข้างไว ไอคอนแต่ละตัวในจอก็ค่อนข้างใหญ่ ทำให้เวลาใช้งานจริงไม่ต้องเพ่งมากนัก ถือว่ารอบนี้ทาง MG ทำการบ้านออกแบบมาใหม่ได้น่าประทับใจไม่น้อยเลย ถัดมาใต้จอกลางจะมีปุ่มสำคัญที่เราใช้บ่อยๆ อย่างปุ่มปรับแอร์ ไฟฉุกเฉิน และปุ่มเพิ่มลดเสียง ที่ถูกออกแบบมาให้ดูเรียบง่ายและมีขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน จะให้กดปุ่มไหนบอกเลยรอบนี้ไม่มีพลาดแน่นอน อีกอย่างที่สัมผัสได้ถึงความใส่ใจจากทางค่าย คือแท่นชาร์จไร้สายที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ ส่วนบริเวณคอนโซลกลางเป็นแบบเปิดกว้าง สามารถวางขวดน้ำหรือกระเป๋าใบเล็กๆได้ แต่ที่น่าเสียดายสุดๆ คือตรงที่พักแขนกลับมีช่องเก็บของที่เล็กไปหน่อย บริเวณที่นั่งด้านหลังถือว่าออกแบบมาได้ดี นั่งได้สบายๆ มีพื้นที่ headroom และ legroom เหลือค่อนข้างเยอะ ด้านหลังเบาะหน้าทาง MG ก็เก็บรายละเอียดด้วยการทำช่องเล็กๆ ที่สามารถใส่มือถือหรือของกระจุกกระจิกได้ ที่น่าประทับใจที่สุดคือเบาะหลังที่นั่งสบายมาก ตัวเบาะรับกับต้นขาได้ดี เพราะทางค่ายมีการออกแบบเบาะนั่งใหม่ โดยปรับองศาตัวเบาะให้เอนลงไปเล็กน้อย แต่อาจจะขึ้นลงลำบากสักนิด เพราะตัวเบาะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างต่ำ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายบอกเลยว่าใหญ่พอสมควร สามารถวางกระเป๋าเดินทางขนาด สิบแปด นิ้ว สอง ใบได้สบายๆ แต่ขอคอมเมนต์นิดเดียว ตรงที่ไม่มีแอร์หลังมาให้ด้วย แถมยังให้ ยู เอส บี Type A มาแค่ช่องเดียวอีก แม่เกือบจะครบอยู่แล้วเชียว พอได้ลองไปซิ่งบนถนน MG สี่ คันนี้ก็มีทัศนวิสัยการขับขี่ที่ค่อนข้างโอเค ด้านหน้ามองเห็นได้กว้าง สามารถกะระยะจากเส้นฝากระโปรงได้ง่าย แต่ถ้ามองไปที่กระจกด้านหลังอาจจะกะระยะยากหน่อย เพราะกระจกหลังค่อนข้างแคบมองเห็นไม่ค่อยชัด พละกำลังตัวรถถือว่าแรงพอสมควร อัตราเร่งดึงค่อนข้างไว แต่ไม่ดุดันเหมือนรถไฟฟ้าค่ายอื่นๆ ดูจะเป็นรถที่ขับง่าย สบายๆ สามารถปรับการขับขี่ให้เข้ากับตัวรถได้ไม่ยาก ซึ่งถ้าหากใครที่กำลังขับรถน้ำมันล้วนอยู่ และมี plan ที่จะขยับมาซื้อรถไฟฟ้าคันแรก บอกเลยว่า MG สี่ คันนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ โหมดการขับขี่สามารถเลือกได้ สาม แบบ ทั้งโหมด Eco Normal และโหมด Sport สุดจี๊ดจ๊าดที่ตัวรถจะตอบสนองไวขึ้น แรงขึ้น ขับสนุกขึ้นไม่น้อยเลย ส่วนช่วงล่างนั้นทั้งคนขับและคนนั่งด้านหลังก็สัมผัสได้ถึงความ firm แต่แอบรู้สึกกระด้างไปหน่อย ซึ่งถ้าทางค่ายสามารถแก้ไขให้นุ่มกว่านี้ได้ ก็น่าจะนั่งสบายขึ้นสูสีกับค่ายอื่นๆพอสมควร ขอแอบกระซิบอีกสักนิด ว่าการเก็บเสียงของคันที่ลองขับดูจะกวนใจอยู่ไม่น้อย เพราะคนที่นั่งด้านหลังก็ได้ยินเสียงยางเข้ามาในห้องโดยสารค่อนข้างเยอะ อาจเป็นเพราะอยากให้คนนั่งรู้สึกสปอร์ตกับเขาบ้างละมั้ง โดยรวมแล้วถือว่า MG สี่ เป็นรถที่โอเคมากๆ ดีไซน์ภายนอกดูทันสมัย ภายในกว้างขวางทั้งเบาะหน้าและหลัง ฟังก์ชันและลูกเล่นก็ให้มาค่อนข้างครบ หากใครมี plan จะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าและไม่ได้ซีเรียสเรื่องความ firm ของช่วงล่างแล้ว MG สี่ คันนี้ดูจะตอบโจทย์และควรค่าที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับคนที่กำลังสนใจรถไฟฟ้าในกลุ่ม C Segment Hatchback ก็เป็นได้ ณ วันที่ทำคลิปนี้ MG สี่ ขึ้นลายผลิตในจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยผลิตที่โรงงาน MG ในเมืองหนิงเต๋อมณฑลฝูเจี้ยน โดยจะเริ่มส่งมอบในจีนและส่งออกไปต่างประเทศ โดยเริ่มจากนิวซีแลนด์และออสเตรเลียก่อน ตามมาด้วยแถบอเมริกาใต้อย่างเม็กซิโกและตะวันออกกลาง ส่วนภูมิภาคอื่นๆ จะเริ่มจำหน่ายในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเราก็คาดว่าทาง MG ประเทศไทย อาจจะนำเข้ามาโชว์ตัวในงาน Motor Expo ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ก็จะเริ่มส่งมอบพร้อมตีตลาดไทยอย่างเต็มที่ในช่วงปีหน้า ทาง MG ยังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่ทางค่ายเคลมไว้ว่าเจ้าน้องใหม่ MG สี่ คันนี้จะมีราคาไม่เกิน สองแสน หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านหกหมื่น บาท ส่วนราคาขายจริงจะแพงกว่า Ora Good Cat หรือไม่นั้น อันนี้ก็ต้องรอดูทาง MG กันอีกทีนะจ๊ะ MG4 ถือว่าเป็นตำนานบทใหม่ของ MG ที่บอกเลยว่ากลับมารอบนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่แกะกล่องตั้งแต่พื้นฐานตัวรถ ดีไซน์การออกแบบที่ไม่เหลือเค้าเดิม รวมไปถึงเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าน้องใหม่คันนี้จะช่วยเสริมทัพให้ทาง MG รักษาตำแหน่งผู้นำรถไฟฟ้าในเมืองไทยได้หรือไม่ และคุณล่ะครับ สนใจเป็นเจ้าของ MG สี่ คันนี้ไหม สเปคถูกใจหรือเปล่ามาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ติดตามที่สุดได้ทางช่องทาง YouTube Facebook และช่องทางล่าสุดกับ TikTok ที่สุดรีวิว เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ